สวัสดีครับ ผมนายณัฐรินทร์ เหลือนะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์บุคคลแห่งอาชีพ ตอนนี้อยู่ที่บ้านคำเนียมตำบลคำเนียมอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ป้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ป้า ป้าชื่อนางอรวรรณเงานอ อายุ สี่สิบเก้า ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหนึ่งสาม ตอนนี้ป้าอาอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่แปด บ้านคำเนียม ตำบลคำเนียม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ป้าได้คู่สมรสของป้าก็ ร้อยตำรวจตรีเกษมเงานอ ป้ามีบุตรด้วยกันสามคน
และประวัติการศึกษานะครับ
ประวัติการศึกษาของป้า ป้าเรียน อนุบาลประถมอยู่ที่บ้านขามป้อม ตำบลหนองบัว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ มาต่อมัธมาต่อมัธยม มัธยมอยู่ที่ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน แล้วก็เรียนเสริมสวยไปด้วย เรียนเสริมสวยไปด้วย แล้วเรียนไปด้วย และพอจบมัธยม ศึกษา อันปีที่หก ป้าก็มาทำทำผม ป้าก็มาทำผมอยู่ที่ บ้านเอออยู่ป้าก็มาทำผมอยู่ที่ บ้านคำเนียม ตำบลคำเนียม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ
แล้วคุณป้าทำไมถึงได้มาประกอบในอาชีพนี้ครับ
เพราะเพราะป้ารักในอาชีพนี้ แล้วมัน รักในอาชีพนี้ ป้าคิดว่ามันดีที่สุดแล้ว สำหรับป้า มันคิดว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับป้า
แล้วรายได้เฉลี่ยตกเดือนละเท่าไหร่ครับ
อาชีพทำผมของป้าเออรายได้มันบางวันมันก็ได้บางวันมันก็ไม่ได้ มันก็เฉลี่ยแล้วมันตกเดือนละ เก้าพัน บาท
ครับผมแล้วคติประจำใจล่ะครับ
เราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
แล้วแนวทางในการประกอบอาชีพนี้ล่ะครับ
เราต้องรักในอาชีพนี้ เราต้องขยันเราต้องอดทน เราต้องแล้ว เราต้องอดทนต่ออารมณ์ลูกค้าด้วย
แล้วก็ขอขอบคุณคุณป้าวันเรามากนะครับที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ